ครับบองครับ เอ่อวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับบอง
วันนี้เราของมาบริจาคให้เด็กๆที่เออบ้านเอมิเรตครับ
เพิ่มวอลลุ่มหน่อยครับ
วันนี้เราเอาของมาให้เด็กๆครับที่บ้านเอมิเรตครับผม
ครับผม และ
นั่นแหละครับ
เฮ้ เตี้ยวครับ say something ครับ
I uh
How do you feel when we don't donate some for them?
uh <clears throat> I'm happy to see the all, and we will uh donate something,
อือฮึ
okay, to uh, children. Okay, further we see and see that all children grow and uh serve to the the how to say, to everybody.
โอเค
<laughs>
เอ่อ นี่ก็ได้อะ ลงหน่อยในนามตัวแทนของของเราเนี่ยตั้งหัวลงไปแล้ว เขียนอะไรหน่อยหน่อย
ว่า
อะไรก็ได้อันนี้ครับ
บางสูครับอันนี้เป็น YouTube
เป็น YouTube อะครับ
ครับบางส
เป็นยูสูครับ
ู อ่ะ
เอ่อ
กล่าวอะไรหน่อย
กล่าวอะไรหน่อยอะครับ ก็ดีใจครับที่พี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนครับ ที่ยังนึกถึงอยู่ เอ่อ ที่นี่ขอผมไว้หลายครั้งครับ แต่นี่เพิ่งได้
อืม
ดีใจครับ
ได้ก้อนใหญ่เลยนะ
ก้อนใหญ่ครับ
บริจาคไปหมื่นห้า
หมื่นห้า
เมกกอนเบลเลอร์เลยครับ
เมฆก็ขึ้นบนเลยครับ
ยังยังไม่รวมของบริจาคอีก
ยังไม่รวมของบริจาคครับทั้งหมดประมาณประมาณหมื่นห้านะครับหมื่นห้าแล้วก็ของใช้ จริงๆแล้ววันเนี้ยเราตั้งใจกันทั้งหมดว่าจะเป็นรองเท้า แต่ว่ามันไม่ทันงบไม่ไม่ไม่เพียงพอ ก็เลยมาดูอย่างนี้ดีกว่า มันน่าจะจำเป็นมากกว่า สบู่ยาสีฟันเอออะไรเออพวกนี้มันจำเป็นมากกว่าก็เลย เป็นเครื่องเขียนเอออะไรเออ ดีกว่านะครับ รอบหน้า อาจจะเป็นรองเท้าก็อิชาอัลลอฮ์นะครับ
หืม
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อะไรนะอิชะลอ
<laughs> มันเป็นความเหมาะสมของพระเจ้าครับ
อ๋อครับ
เออ
ถ่ายพ่องครับ
เดี๋ยวพี่เวียงพิษ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถ
อ้าวดูรถ
ไปกันนะเดี๋ยวนะ สัมภาษณ์แต่ละคน
รุ่นนี้จะมีสองล้อนะครับ
อ่ะสงวนพาณิชย์ครับ มีอะไรจะบอกกับชาวโลกบ้างครับ
ก็สวัสดีค่ะ แล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เอ่อร่วมทำบุญร่วมกับทริปของ PCX Southern นะคะ ยังไงเดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้ามีทริปทำบุญก็เชิญเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอ่อไปร่วมมือแล้วก็เอ่อร่วมงานกันทุกทริปเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับทริปนี้นะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
เจ๊ปลาจัดให้ครับเจ๊ปลาจัดให้
ค่ะ
เจ๊ปลานะ
ครับ
ใช่ว่าจะให้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอ้ยืนถ่ายรูปกันจังถ่ายรูปกันจังโอเค นี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเลื่อนมุดมุดกันเลย
ครับ เดี๋ยวไปด่านครับ
มุดมุดควรออกไป
เดี๋ยว